15มงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยาสิทธิมหิธิมหากูณาปาริมิตาปุญญาธิการาสาสัพพันตรายานิวารนาสมัทัสสะพระพุทธตรหัตโตสมาสัมพุทัสสะธวติงสมะฮาปุริสารัปคณานุภาเวนะอสิทธายานุภายังนานุภาเวนะ తతరసత మంకరరాను పావన చపనన్న రంసియను పవన కే త మరాను పవన త సపమితాను పవన తసవప పరమితాను పవన చ సపమ ప మితాను పవన సీల సమాతి పయాను పవన పుతను పవనా ంమను పవన సంకాను పవన తేశాను పవన ఇతాను పావన อนุภาเวนายะธัมมานุภาเวนาสัตโตราเสติสหสัพพธรรมขันธานุภาเวนานวโลกุตตระกรรมานุภาเวนาอัตถังคิยกรรมขานุภาเวนาอัตถะสัมปัตติยอนุภาเวนาฉฬภิญญานุภาเวนาตทัสสะตายานานุภาเวนาตสัพพะรายานานุภาเวนาสัพพัญญุตตายานานุภาเวนาเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขาอนุภาเวนาสัพพะปริตตานุภาเวนาอรัตนะตยัสสะรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะโสกุปทะวะทุขะโทปนะสุปายาสวินาสัมตุสัพพะอันตรายาปิวินาสัมตุสัพพะสังกับตะตุยหังสมิจันตุทิชายุตาตุยหังโหตุสัตาวาสาชีเวนัสัมังคิโกโหตุสัพพะทาอากาสปปพพะาตะวานาภูมิคังคามหาสมุทาราคะกาเทวตาสัทธาตุมเหนุระขันตุ ปาวัตุสัพพังฆารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวีนัสตาสุติปวันตุเตปาวัตุสัพพมังฆารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวีนัสตาสุติปวันตุเตปาวัตุสัพพมังฆารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวีนัสตาสุติปวันตุเต नखत्तय खपुतानां पप्पाकहा निवर्णना परित्तस्स अनुभावेन हन्तवाते सङो पत्तवे नखत्तय खपुतानां पप्पाकहा निवर्णना परित्तस्स अनुभावेन हन्तवाते सङो पत्तवे नखत्तय खपुतानां पप्पाकहा निवर्णना परित्तस्स अनुभावेन हन्तवाते सङो पत्तवे 16 थथेक रत्तखाथा อาตีตังนานวาฆ่าเมยยานัปติคังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทาตตีตัมปะหีนันตังปัตตันจ่าอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตตะทัท,ะท,ะทะวิปัสสติอสรังหิรังอสรังขุปปังตังวิธามานุภะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ขอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆนืองให้โปร่งเถิด อัจเชวากิจจามาตับปังโกชัญญามะระนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเซนาาเซนนะมะจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงาโหระตามาตันที่ต่างต่างเวพาเทกระราตโตติสั่ตัวจิกเ,เตมุนีตีพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดกานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยการชนีแหนสิบอภินะหะปัจเวคณปาธะ ชาราธรรมโมมหิชารางอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พัยาที่ธรรมโมมหิพัยาธทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาราธมะราราธรรมโมมหิมารณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ Alpha, Ally, มนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสโกมหีกรรมะทายาทโทกรรมะโยนีกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกรีซ่ามีกัลยานาวะปาปกังวะตัสสะทายาทโทพวิเวสามีเราจะททำกรรมบันไดไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาท ือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมพฮเหียพินห้างปัจเเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสาธุ